วันนี้มีข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนทำงานอย่างเราๆ ที่น่าจะหูผึ่งกันเลยทีเดียว เรื่องเงินเดือนใครว่าไม่สำคัญ ข่าวนี้มาจากไต้หวันค่ะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย เงินเดือนเราสูงหรือต่ำเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ หรือกำลังมองหาวิธีเพิ่มรายได้กันอยู่หรือเปล่า ที่ไต้หวันเขามีแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ชื่อว่าแพลตฟอร์มข้อมูลเงินเดือน ซึ่งเขาได้รวบรวมข้อมูลเงินเดือนของคนทำงานในไต้หวันเอาไว้ ทำให้เราสามารถเช็คได้ว่าเงินเดือนของเราอยู่ตรงไหน เมื่อเทียบกับคนอื่นในกลุ่มอายุเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นคนอายุ 30-39 ปี ถ้ามีรายได้ต่อปีประมาณ 600,000 บาทไทย ก็ถือว่าเงินเดือนอยู่ในระดับปานกลาง เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ในกลุ่มอายุเดียวกัน แต่ถ้าอยากติดท็อป 10%ของคนกลุ่มนี้ ก็ต้องมีรายได้ต่อปีประมาณ 1.2 ล้านบาทไทยเลยทีเดียว จากการสัมภาษณ์เอริน พนักงานสาววัย 33 ปี ทำงานด้านการตลาด เธอบอกว่าเงินเดือนของเธออยู่ในช่วง 7-8 แสนบาทไทยต่อปี ซึ่งก็ถือว่าโอเคสำหรับตำแหน่งนี้ แต่ถ้าให้เลือกอาชีพใหม่ เธอคงไม่เลือกทำการตลาดอีก เพราะคิดว่ามีอาชีพอื่นๆ ที่น่าจะทำเงินได้มากกว่า เช่นวิศวกร หรือผู้จัดการผลิตภัณฑ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพยากรบุคคล ให้ความเห็นว่าเงินเดือน 50,000 บาทต่อเดือน อาจจะดูดีในบางพื้นที่ของไต้หวัน แต่ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆในภาคเหนือ แล้วมีครอบครัวที่ต้องดูแลก็อาจจะไม่เพียงพอ ที่น่าสนใจคือมีคนทำงานถึง 95%ที่อยากเปลี่ยนงานในช่วงหลังตรุษจีน โดยส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าไม่พอใจกับเงินเดือน และคาดหวังว่าจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น 12.5%หลังจากเปลี่ยนงาน อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจคือ นอกจากอุตสาหกรรม เทคโนโลยีที่ยังคงเป็นแหล่งรายได้สูง อุตสาหกรรมรองเท้าและสิ่งทอ ก็มีเงินเดือนสูงขึ้นด้วย เพราะมีการส่งออกไปต่างประเทศจำนวนมาก นอกจากนี้อุตสาหกรรมการเงินและการลงทุน ก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่น่าจับตามอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลเงินเดือนของคนไต้หวัน น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ หรืออยากเพิ่มรายได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง icestylecg นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ